กราบเรียนแขกท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน นี่คือประกาศจากศูนย์ปลาบปลื้มภรรยาศปภ เพื่อเติมเต็มความรักซึ่งกันและกัน ซึ่งตอนนี้เราตั้งอยู่ที่ โรงแรม อินเตอร์คอนติเนนตัล บางกอก นะครับ ห้องแกรนด์บอลลูน สำหรับต้องขออภัยท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ขัด ที่มารบกวนความสุขในการรับประทานอาหารนะครับ แต่เนื่องจากมี วิกฤตการณ์ซึ่งเราก็คงทราบกันดีนะครับ ซึ่งมีมาตรการ ที่สำคัญหลายประการ ประการแรกคือเรื่องของการอพยพผมอยากให้คุณสุวดีเตรียมอพยพมาอยู่ที่บ้านผมได้แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ระดับความรักได้ล้อมในบริเวณนี้หมดแล้วนะฮะ แล้วก็คงจะมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ เพราะนั้นนะผมในฐานะของผู้อำนวยการโครงการศปภนะฮะ ก็อยากให้ ทาง แขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะคุณสุวดีเนี่ยเตรียมแผนอพยพนะครับ โดย มีข้อที่ควรปฏิบัตินะครับ ประเด็นแรกเลยก็คือผมอยากให้คุณสุวดีเนี่ย เชื่อใจ แล้วก็ มั่นใจในตัวผมมากๆ ผมสัญญา ว่า จะทำให้คุณสุวดี เป็นคน ที่มีความสุข เป็นที่สองของโลก เพราะผมเชื่อว่าวันนี้ที่ผมได้แต่งงานกับคุณสุวดี จะไม่มีใครมีความสุขมากกว่าผมอีกแล้ว ข้อสอง ผมอยากให้คุณสุวดี ดูแลสุขภาพตัวเองมากๆครับ คุณสุวดีทำงานหนักมาก แล้วตั้งแต่ที่ผมรู้จักคุณสุวดี สุวดีเป็นผู้หญิงที่ ต้องการต้องการความสมบูรณ์ในงาน แล้วก็ ทุ่มเทกับทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างมาก โดย บางทีก็ ลืมดูแลตัวเอง ไปบ้างอะไรเงี้ยครับ ซึ่ง เป็นห่วง มากๆ เป็นห่วงมากๆ เพราะว่า ไม่รู้คุณสุดีจำเมสเสจ ที่ผมเคยส่งให้หรือเปล่า ว่าทุกๆครั้ง ที่กิฟทำงานหนัก จะมีคนรอบๆตัวที่เป็นห่วง กิฟมาก อ่าก็ ผมก็เป็นคนหนึ่งในนั้นครับ คืออยากให้พอดีพอดีระหว่างงานกับชีวิตครอบครัวนะครับ สาม คือ อยากให้กิฟ อย่าโทษตัวเองกับทุกสิ่งทุกอย่างพี่จำได้ว่าพี่เคยขอกิฟอยู่เสมอว่าสิ่งเดียวที่พี่ขอคืออย่าโทษตัวเองกับทุกเรื่องอย่าทำร้ายตัวเอง อย่าคิดว่าทุกอย่างที่ไม่ดีเนี่ยมันเกิดจากกิฟอย่างเงี้ย บางทีอยากให้กิฟเรียนรู้กับการอยู่กับปัญหาบ้างปัญหาบางปัญหา มันไม่สามารถ แก้ได้ทันทีบางทีเราก็ต้องเรียนรู้อยู่กับปัญหาบ้าง นะครับก็ พี่รักกิฟมากนะครับ ขอบคุณครับ